นิทานเรื่องดาวลูกไก่ ณ ชายป่าแห่งหนึ่งมีตากับยายอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆ โดยทั้งคู่เป็นชาวสวนที่มีฐานะยากจน อาศัยการปลูกผัก ผลไม้และเลี้ยงไก่ยังชีพไปวันๆ ทุกเช้าตากับยายจะนำข้าวเปลือกมาโปรยให้แม่ไก่จิกกินอยู่เสมอ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก มากินเร็วลูกเอ๋ย จะได้โตไวๆ ตาพูดพร้อมโปรยข้าวเปลือกลงบนพื้น อยู่มาวันหนึ่ง ยายได้ยินเสียงแปลกๆ ดังออกมาจากเล้าไก่ จึงชวนตาไปดู เพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายกับแม่ไก่ ตาตา ฉันได้ยินเสียงแปลกๆ ดังออกมาจากเล้าไก่หลังบ้าน ตาไปดูกับฉันหน่อยสิ ยายชักชวนตาให้เดินไปดูด้วยกันด้วยความกังวลใจ จริงหรือยาย ไปไป เรารีบไปดูกันเถอะ ตากล่าวพร้อมเดินนำหน้า เมื่อตากับยายไปถึงเล้าไก่ก็ต้องประหลาดใจ เพราะเสียงที่ยายได้ยินนั้นเป็นเสียงของลูกเจี๊ยบตัวจิ๋วเจ็ดตัวที่เพิ่งฟักออกมาจากไข่ หลังจากนั้นตากับยายก็ดูแลครอบครัวของแม่ไก่เป็นอย่างดี ลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวติดแม่ไก่มาก เดินตามต้อยๆไปทุกที่ ลูกๆของแม่จงจำไว้เสมอนะ ว่าตากับยายเป็นผู้มีพระคุณต่อพวกเรา ดังนั้นเราต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณของพวกท่านนะลูก แม่ไก่สอนลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัว หลายวันต่อมาระหว่างที่ตากำลังเดินกลับมาจากสวนก็ได้พบพระธุดงค์รูปหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ ตารีบเดินเข้าไปกราบท่านในทันที เมื่อกลับมาถึงบ้านตาจึงเล่าเรื่องที่ได้พบกับพระธุดงค์ให้ยายฟัง เมื่อตะกี้ตอนกำลังเดินกลับบ้าน ฉันเจอกับพระธุดงค์รูปหนึ่งจึงเดินเข้าไปกราบท่าน ตาเล่าให้ยายฟังด้วยความดีใจ จริงหรือตา เออ จะว่าไปเราก็ไม่ได้ทำบุญกันมานานแล้วนะ ฉันอยากทำบุญกับท่านจังเลย ยายกล่าวตัดพ้อ งั้นพรุ่งนี้เช้าเราทำอาหารไปถวายท่านกันดีไหมยาย ตาชักชวนยาย ก็ดีเหมือนกันนะ แต่เราไม่มีของดีๆ ไปถวายท่านเลย และตอนนี้ผักของเราก็ยังไม่โตด้วย เราจะทำอะไรไปถวายท่านดีล่ะตา ยายกล่าวอย่างหมดหวัง ในขณะเดียวกันสายตาของตาก็เหลือบไปเห็นแม่ไก่ที่กำลังจิกกินอาหารอยู่ไม่ไกล จึงเกิดความคิดบางอย่างขึ้นมา ตาว่าเราอาจจะต้องนำแม่ไก่มาทำอาหารถวายพระดีไหมยาย ตาถามยาย ฉันเห็นด้วยกับตานะ งั้นพรุ่งนี้เช้า ฉันจะรีบตื่นมาทำอาหารไปถวายพระเอง ยายกล่าว แม่ไก่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดที่ตากับยายคุยกันตั้งแต่ต้นจนจบ ก็รู้ชะตากรรมของตัวเองทันทีว่าพรุ่งนี้เช้าตนจะต้องจากลูกๆไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่ด้วยความที่ตากับยายเป็นผู้มีพระคุณกับตนและลูกๆ แม่ไก่จึงคิดจะตอบแทนบุญคุณของท่านทั้งสองด้วยชีวิตของตนเอง จากนั้นแม่ไก่ก็เรียกลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวมาเพื่อสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว พวกเจ้าต้องเป็นเด็กดีและรักกันนะลูก แม่ไก่สั่งเสียทั้งน้ำตา เช้าวันต่อมาตาอุ้มแม่ไก่ออกมาจากเล้า โดยมีลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวเดินตามมาเป็นขบวน ทันใดนั้นเองตาก็โยนแม่ไก่เข้าไปในกองไฟ ลูกเจี๊ยบทั้งหมดตกใจต่างพากันร้องไห้ และไม่นานทั้งหมดก็กระโดดเข้าไปในกองไฟเพื่อตายตามแม่ไก่ไป ด้วยความกตัญญูในครั้งนี้จึงทำให้ลูกไก่ทั้งเจ็ดตัว ไปเกิดเป็นดวงดาวเจ็ดดวงที่ส่องแสงระยิบระยับในยามค่ำคืน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ระหว่างแม่และลูก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม่ไก่มีความกตัญญูจึงรู้จักตอบแทนบุญคุณต่อผู้มีพระคุณ เช่นเดียวกันกับลูกเจี๊ยบที่มีความรักและกตัญญูต่อแม่ไก่ เหมือนดั่งสุภาษิตที่ว่า ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี หากใครที่มีบุญคุณกับเราหรือเมื่อใดที่เราได้รับการช่วยเหลือจากใคร เช่น พ่อแม่ ครูอาจารย์ ผู้ใหญ่ เมื่อมีโอกาสเราควรทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ตอบแทนบ้าง ตามสมควรแก่ความสามารถและโอกาสที่เรามี